ชีวิตที่เกิดมาเราเราท่านท่านนี่ หมดไปทุกวัน สั้นเข้ามา น้อยลงไป น้อยลงไป ทั้งหมดจะต้องเป็นอย่างนี้ จึงว่าการที่จะรีบเร่งทำความดี ต้องพากันรีบเร่งให้เต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพราะชีวิตของเราไม่ได้หยุดยั้ง ในการที่จะหมดไปสิ้นไป หรือชีวิตของเรา ไม่ได้หยุดพักในการที่จะก้าวไปหาความตาย การทำใจของเราให้อยู่กับพุทโธ การทำใจของเราให้อยู่กับธัมโม การทำใจของเรา อยู่กับสังโฆ จึงมีความจำเป็นจะต้องรีบทำ ใจอยู่กับพุทโธ มีความสุข ใจอยู่กับธัมโม ใจมีความสุข ใจอยู่กับสังโฆ ใจก็มีความสุข การกระทำ ที่จะทำให้ใจของเราอยู่กับพุทโธ ธัมโมสังโฆ ต้องรีบทำ ใจของเราอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ มีประโยชน์อย่างไร ขณะใจอยู่กับพุทโธ ใจมีความสุข ขณะใจอยู่กับพุทโธ ความวุ่นวายในใจไม่มี ใจอยู่กับธัมโม ใจมีความสุข ความวุ่นวายไม่มีในขณะใจอยู่กับธัมโม ใจอยู่กับสังโฆ ใจมีความสุข ความวุ่นวายไม่มี ในเมื่อใจของเราอยู่กับสังโฆ ความวุ่นวายก็คือใจของเราออกไป ออกไปเกี่ยวข้องอะไรต่อมิอะไร เจออะไรของสิ่งนั้น ไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็ไม่ชอบใจสิ่งนั้น ชอบใจไม่ชอบใจในสิ่งนั้น คำว่าสิ่งนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราว ที่ดินที่ดอน มันจะรู้เรื่องรู้ราวอะไร เรือนชานบ้านช่อง ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว แม้แต่ผมขนเล็บฟันหนัง ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว ดินน้ำลมไฟ ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ใจที่ไม่สงบออกไปเกี่ยวข้องแล้ว ก็ไปว่าเขาดี ว่าเขาไม่ดี ว่าเขาชอบใจ ว่าเขาไม่ชอบใจ เรื่องของใจไม่อยู่กับพุทโธเป็นอย่างนั้น ใจอยู่กับพุทโธ ใจไม่ออกไปเกี่ยวข้อง ใจไม่ออกไปสมมุติ ใจไม่ออกไปหมายเขาว่าเป็นสิ่งชอบใจ ไม่ชอบใจอะไร ปัจจุบันก็มีความสุข นั่งอยู่ก็สบายใจ นอนอยู่ก็สบายใจ อยู่ตามลำพังคนเดียวก็มีความสุข อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็มีความสุข เพราะเรามีพุทโธเป็นธรรมเครื่องอยู่ของใจ ในเมื่อสรีระเขาแตกเขาพังไปตามกฎของสัจธรรม ใจของเราก็มีพุทโธเป็นธรรมเครื่องอยู่ ร่างกายตายแต่พุทโธที่อยู่กับใจ ไม่ได้เสียหายไปไหน ใจก็ไม่ได้ตายตามร่างกายไป พุทโธที่อยู่กับใจ ก็ไม่ได้ตายจากจิตจากใจ จึงว่าใจอยู่กับพุทโธ มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข ถึงร่วงไปแล้ว ก็ยังมีความสุข เพราะมีพุทโธเป็นธรรม ให้ความสุขแก่จิตแก่ใจ เพราะมีพุทโธ ให้ความร่มเย็นแก่จิตแก่ใจ จึงว่ามีประโยชน์ทั้งในระหว่างมีชีวิตอยู่ หรือล่วงลับไปแล้ว พุทโธก็ยังเป็นประโยชน์แก่ใจ จึงให้พากันสนใจเอาพุทโธมาเป็นหลักจิตหลักใจ เอาพุทโธมาประจำไว้ในจิตในใจของเรา เรามีโอกาสเมื่อไหร่ มีโอกาสขณะไหน มีโอกาสณสถานที่ใด ให้นึกขึ้นทันทีว่า พุทโธอยู่ที่ใจ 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 แล้วก็บริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ แล้วก็ให้ทำความเข้าใจว่า พุทโธอยู่ที่ใจของเราแค่นี้เอง ไม่ใช่อยู่ที่อื่น นี่เป็นการฝึกหัดจิตใจให้มีธรรมะ เป็นธรรมเครื่องอยู่ของใจ เป็นการฝึกหัดใจของเราให้อยู่กับธรรมะ ในเมื่อใจของเรามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ใจของเราก็มีความสุขในการอยู่ ในเมื่ออยู่ก็มีความสุข ใจก็ไม่เลื่อนลอยไปแสวงหาความสุขข้างนอก การที่เลื่อนลอยไปหาความสุขข้างนอกนั้น ส่วนมากเจอแต่ทุกข์ และมีโอกาสจะเจอแต่ทุกข์เท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านว่า ความสงบเป็นสุข ความไม่สงบก็เป็นทุกข์ ใจของเราอยู่กับใจ ใจของเราอยู่กับใจ อยู่กับพุทโธที่อยู่ในใจ เรียกว่า ใจของเราสงบ ใจของเราส่งไป เลื่อนลอยไป เรียกว่าใจของเราไม่สงบ นั่นมันก็จะเจอแต่ทุกข์ ต้องการไปหาสุข แต่ผลลัพธ์เจอแต่ทุกข์ สุขไม่อยู่กับการส่งจิตส่งใจ ไปแสวงหา สุขอยู่กับการพักจิตพักใจ ให้ใจของเราอยู่กับใจ ใจของเราอยู่กับใจนี้เรียกว่า ใจของเราอยู่กับพุทโธ ใจของเราก็คือความรู้ ความรู้อยู่กับความรู้ ใจอยู่กับใจ ความรู้อยู่กับความรู้ คำว่าพุทโธพุทโธ ก็เป็นธรรมชาติใจที่รู้ที่ตื่น พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นองค์พุทโธ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ใจของพระพุทธเจ้านั่นเอง ตรัสรู้ใจที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้ารู้เห็นชัดใจที่บริสุทธิ์ เรียกว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นับเป็นองค์พุทโธขึ้นมา ใจที่บริสุทธิ์ที่ปรากฏขึ้นชัดเด่นชัดในองค์พระพุทธเจ้า แล้วเรียกว่าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ใจดวงที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเอง ในเมื่อมีการขัดการเกลา มีการซักการฟอก มีการอบรมด้วยอรรถะ ด้วยธรรม ใจที่ไม่บริสุทธิ์ ก็จะกลายเป็นใจที่บริสุทธิ์ขึ้นมา ใจที่บริสุทธิ์ก็คือใจที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเอง เรียกว่าใจดวงเดียว นับตั้งแต่เกิดมาตาย เกิดมาตาย มากภพมากชาติ ก็ใจดวงเดียว แล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ก็ใจดวงเดียว ดวงเก่าดวงเดิมนั่นเอง ท่านจึงว่า จิตเดิม บรรดาเราเหล่านี้ก็เหมือนกัน จิตของเรามีดวงเดียวเท่านี้ แต่จิตของเรายังไม่สะอาด ยังไม่บริสุทธิ์พอ จะต้องอาศัยธรรมะ ธรรมชาติที่เป็นองค์พุทโธนั่นล่ะ มาหล่อหลอม มาหล่อหลอมจิตใจ มาเป็นธรรมซักฟอกจิตใจ มาเป็นธรรมขัดเกลาจิตใจ ใจของเราที่มืด ใจของเราที่มัว ใจของเราที่ไม่สะอาด ก็จะกลายเป็นใจที่ลดความมืด ลดความเศร้าหมอง เข้าถึงความสว่าง และเริ่มเข้าถึงความสว่างยิ่งยิ่งขึ้นไป ความมืดลดน้อย ความมืดลดน้อย ความสว่างก็ค่อยสว่างยิ่งขึ้นไป อาศัยธรรมพุทโธ เป็นธรรมเครื่องอบรม ธรรมคือพุทโธ อบรมจิตที่มืด ให้เข้าถึงความสว่าง ธรรมที่พุทโธนี่เป็นธรรมชาติที่สว่าง เป็นธรรมชาติที่สว่างไสว ใจของเรามืด เอาพุทโธที่สว่างมาไว้ที่ใจ เอาพุทโธที่สว่างมาประจำไว้ที่ใจ ความมืดก็ลดน้อย และความมืดก็ลดน้อยลงไป ในที่สุด ในเมื่อใจของเรากับดวงพุทโธเป็นอันเดียวกัน ใจของเราที่เคยมืด ก็จะกลายเป็นใจที่สว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา เนื่องจากว่าใจของเรา อาศัยธรรมพุทโธเป็นธรรมที่สว่าง เป็นธรรมเครื่องซักฟอก เครื่องขัด เครื่องเกลา ทำลายความมืด กำจัดความมืด ในที่สุดความมืดในจิตในใจก็ลดน้อย และหมดสิ้นไปตามลำดับ ที่น้อมพุทโธมาใส่จิตใส่ใจได้แค่ไหนเพียงไร จึงว่าพุทโธไม่ใช่คำพูด ธรรมชาติพุทโธเป็นธรรมชาติที่สว่างไสว ธรรมชาติพุทโธเป็นธรรมชาติที่สว่างกระจ่างแจ้ง ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ธรรมชาตินั้นจะเรียกว่าพุทโธ หรือจะเรียกว่าธัมโม จะเรียกว่าสังโฆ ธรรมชาตินั้นก็เป็นอันเดียวกันนั่นเอง จึงว่าพุทโธธรรมชาติพุทโธไม่ใช่คำพูด เราบริกรรมพุทโธ บริกรรมพุทโธพุทโธ เราต้องคิดทำความรู้สึก ทำความเข้าใจ ว่าพุทโธอยู่ที่ใจ แล้วก็บริกรรมพุทโธ พุทโธ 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 บริกรรมไว้ที่ใจ ใจของเราจึงมีโอกาสอยู่สงบอยู่กับใจ ใจของเราจึงมีโอกาสรวมอยู่ที่ใจ เราบริกรรมพุทโธพุทโธไว้ที่ใจ เป็นการน้อมคำบริกรรมมาใส่จิตใส่ใจนั้น ขณะที่เราน้อมคำบริกรรมมาใส่จิตใส่ใจนั้น ใจของเราที่เคยเลื่อนลอยออกไปเกี่ยวข้อง และออกไปเกี่ยวข้องอะไรต่อมิอะไร มันก็มีแต่จะลดน้อยลงไป น้อยลงไป ในที่สุดออกไปเกี่ยวข้องไม่มี ในเมื่อใจของเราออกไปเกี่ยวข้องไม่มี ใจของเราก็สงบ ใจของเราก็อยู่กับพุทโธ คืออยู่กับใจ ใจของเราที่ออกไปเกี่ยวข้อง ก็คือความคิดความปรุงความแต่งนั่นเอง ถ้าหากว่าเลิก ไม่มีการออกไปเกี่ยวข้อง ความคิด การปรุงการแต่งก็ไม่มี ในเมื่อใจของเราไม่มีความคิด ความปรุงความแต่ง ใจของเราก็ยังอยู่ แต่ยังอยู่เฉพาะใจ ยังอยู่เฉพาะใจ ใจที่ไม่คิด ใจที่ไม่ปรุงไม่แต่ง เพราะความคิดความปรุงความแต่งนั้น ได้ดับไปแล้ว แต่ใจไม่ได้ดับ ความคิดที่เกิดจากใจมันหมดไป ใจก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ ใจดวงนี้นี่แหละ แสงสว่างจะเกิดขึ้น แสงสว่างจะเกิดขึ้นในใจ ดวงที่พักความคิดในใจ ที่ไม่มีความคิด และใจที่ไม่มีความคิด ก็คือใจที่ไม่เกี่ยวข้างนอก ใจพักการคิด ก็คือใจเข้ามาเกี่ยวข้องกับใจ ธรรมชาติใจเขาเป็นธรรมชาติที่สว่าง โดยหลักธรรมชาติ แต่การออกไปเกี่ยวข้องนั้น ก็คือการออกไปรับกระแสความมืดของโลกทั้งหลาย เอามาใส่ในจิตใส่ในใจ ออกไปรับเอามากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งมืดมากเท่านั้น ใจก็ยิ่งมืดเท่านั้น เราไม่ต้องการให้ใจของเรามืด ก็พักการที่จะเอาไปรับความมืดของโลกนั้น ให้ใจของเราทวนเข้ามาหาใจ ทวนเข้ามาหาใจ ถึงเราจะบริกรรมพุทโธ บริกรรมพุทโธ บริกรรมพุทโธ ก็บริกรรมไว้ที่ใจของเรานี้ อันนี้ก็เป็นหลักอุบายอันหนึ่ง ทำให้ใจของเราสงบ พักการที่จะเลื่อนลอยไปหาเกี่ยวข้อง อิทธารมณ์อนิถารมณ์ อารมณ์ทั้งหลายล้วนแต่ทำให้ใจมืด ในเมื่อใจของเราไม่ได้รับความมืด จะไปรับเอาสิ่งมืดภายนอกเข้ามา ใจของเรามีพุทโธประจำ ใจของเรามีธัมโมเป็นเครื่องอบรม ใจของเราก็มีแต่สว่างกระจ่างแจ้ง เห็นชัดใจของเราขึ้นมาได้ จึงว่าการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ปฏิบัติสิ่งอื่น การปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติใจ